สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Mini World Block Art นะกับอีก map หนึ่งนะครับ ที่เป็น map ส่งเข้าประกวดนะ ซึ่งสุดยอดมากทุกคน เออเป็น map ยานอวกาศครับเออ spaceship นะทุกคนเข้าไปดูได้นะครับ ที่เพจอ่า Mini World อ่า Got Talent นะทุกคนนะ เนี่ยมันจะมีอยู่เจ้าหนึ่งครับที่เขาทำยานอวกาศนะผมจะให้ดูครับ นี่ครับนี่เป็นยานแม่นะทุกคนนะ เออ หลักการก็คือเราเข้ามาเราจะได้กลายเป็นหุ่นยนต์ครับ ซึ่งแปลงร่างเป็นยานได้แบบนี้ ซึ่งเขาปั้นเองนะทุกคนนะ แล้วแม่งดีกว่าไอ้เซตที่เป็น Transformer นั่นอีก ผมบอกเลยทุกคนเนี่ย ดูครับดูเป็นยานแม่นะ แล้วก็สองทีมต้องแบบไปสู้ทำลายกันครับ แล้ว อ่า ตัวยานก็จะมีแบบป้อมปืนด้วยนะนี่เป็นแบบปั้นเป็นตัวคล้ายๆ กับฟังเสียงน่าจะเป็นตัวโครงกระดูกครับนะ แล้วยิงออกมาครับ เป็นป้อมปืนที่สวยงามมากนะ แล้วก็ดูครับมีหุ่นยนต์ด้วยนะ ซึ่งเนี่ยครับเราก็สามารถมีโล่นะ ในโหมดหุ่นยนต์ก็จะมีโล่ครับแบบนี้ครับ แล้วก็มีดาบเลเซอร์ครับเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้แล้วทุกคนนะ แล้วก็มีปืนครับ เออ ปืนเลเซอร์นะครับ ที่ยิงได้ไม่อั้นนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดกลายเป็นยานได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยแบบนี้ครับ เออ มีระบบ engine นะตัวนี้ ใช้กดแล้วเพิ่ม speed ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ นี่ครับ ใช้ยิงแล้วถอยหลังครับไก่ตัวนี้นี่ ไม่รู้ว่าเป็นเออ เขาบอกว่าต้องมี target ด้วยนะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ นี่คือยานของศัตรูนะ นี่คือยานของศัตรูครับเห็นไหมเสร็จแล้วเวลายิงครับเนี่ยเห็นไหมเราอยู่ในโหมดยานเราก็ยิงได้เลยทุกคนนะ เออ เวลายิงไปโดนอะไรมันจะกลายเป็นสีแดงครับทุกคนครับ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหมยิงโดนตรงไหนจะเป็นสีแดงตรงนั้นครับ แล้วก็พอมันเริ่มระเบิดมันจะมีควันขึ้นมาด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมเออตรงไหนเริ่มระเบิดก็จะมีควันขึ้นมาด้วยครับ แล้วก็จะมีขีดเลือดด้วยเห็นไหมทุกข้างบนครับทุกคน เออมีขีดเลือดให้ขึ้นมาด้วยครับ หลักการก็คือทำลายยานแม่ศัตรูให้ได้นั่นเองนะทุกคนนะ ใครทำลายได้ก่อนคนนั้นก็ชนะครับ นี่ครับ แล้วพอไปขึ้นยานก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แบบนี้ได้ด้วยนะ <laughs> ทุบตัวนี้ลงไปอย่างนี้ครับ เออ ก่อนที่เราจะระเบิด เอาโล่ขึ้นมาป้องกัน เออ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะทุกคนนะ สวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเนาะรอดูว่าจะมีใครเข้ามาอีกหรือเปล่า ตอนนี้มันสามต่อสอง <laughs> เอ้ยสามต่อหนึ่งเอ้ยสองต่อหนึ่งเออ เป็นแมปประกวดนะ หุ่นยนต์สวยงามดีมากเลยเนาะ เออ นี่พี่ก็เคยคิดนะว่าพี่อยากจะปั้นหุ่นยนต์มาทำแบบหุ่นยนต์ต่อสู้กัน นี่ปรากฏว่ามีคนทำแล้วนะทำแล้วทำเป็นยานอวกาศด้วย โอ้โหแม่งโคตรเท่เลยโคตรเทพเลยครับ อืม มีขีดล่งขีดเลือดด้วยนะแมปนี้สุดยอดมากนะทุกคนนะนี่แมปส่งประกวดนะ อยากจะลองดูก่อนไหม มีคนเข้ามาแค่สามคนนะลองดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะเป็นกรรมการให้โรบอกไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามเลย อ้าวมีมาแล้วนี่จอนจิมาแล้วจอนจิอยู่ฝั่งนู้นมาทุกคน มาลุยกัน ทุกคนเห็นในเมนู item นะเบอร์สี่จะเป็นแปลงร่างเป็นยานนะแล้วก็แปลงร่างเป็นยานแล้วก็บินข้ามมาเลยนะ แล้วเราก็จะเจอศัตรูอยู่ข้างหน้าครับ นี่นะพี่มาบุกแล้ว นี่อ๋อแล้วมีสองสีด้วยนะทุกคนนะเฮ้ยใครบินมาใครบินมาโอ้โห ทำลายยานอีกฝ่ายให้ได้นะครับทำลายยานอีกฝ่ายให้ได้ เฮ้ยบินเข้ามาข้างหน้าอีกนิดนึง โอ้โห แปลงร่างครับทุกคนจัดการป้อมปืนก่อนจัดการป้อมปืนก่อน เอื้อเอื้อเอื้อจอนจิจอนจิจอนจิทำร้ายเราเราต้องตีจอนจินี่แน่ ตีตกไปเลยครับตีจอนจิตกไปเลย เอื้อ ยิงกันเข้าไปครับยิงกันให้สนั่น นี่มันสงครามอวกาศเอ้ยออกแบบเกมได้ดีมากผมบอกเลยว่าคนนี้คู่ควรถ้าจะได้ที่หนึ่งนะเออถ้าคนนี้ได้ที่หนึ่งนี่ผมบอกเลยว่าคู่ควรมาก เขาเขาออกแบบยังไงให้แบบพอเป็นโหมดยานแล้วมันบินได้แบบอิสระโคตรๆอ่ะ อยากได้โค้ดอ่าแบบนี้มากเลยนะเนี่ย <laughs> เลือดจะหมดเอ้ยมันซ่อมกันได้หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยไอ้ปีกมันแตกแล้วยานลำเนี้ยปีกแตกไปหนึ่งข้างแล้ว เย้ ยานระเบิดแล้ว
พี่ผมยาวตกน้ำอ่ะ
<laughs> เฮ้ยลองใหม่อีกตาหนึ่งลองใหม่อีกตาหนึ่งเฮ้ยแบบนี้พี่ชอบว่ะแบบนี้พี่ชอบ เล่นยังไงอ่าทุกคนเกิดมาก็จะเป็นหุ่นยนต์ถูกไหมข้างล่างจะมีอ่า item อยู่อันแรกก็คือปืนอันที่สองก็คือดาบอันที่สามเป็นโล่นะอันที่สี่คือแปลงร่างเป็นยาน แล้วพอเป็นยานก็จะมีปืนแล้วก็มีไอพ่นเนาะ อืมเป้าหมายคือทำลายยานแม่ของฝ่ายตรงข้ามให้ได้ครับเออทำลายยานแม่ฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนทีมนั้นก็จะชนะนะ
อือฮึ
โอเคเข้าใจไหมเอาแล้วนะ
ตัวเจอรหัสด้วย
มาเลยทุกคน ไปละ เราเป็นฝ่ายบุกเราบุกเลยทีมสีน้ำตาลอย่ารอช้า ยิงแล้วครับผม ยิงกระหน่ำเข้าไปทุกคน <laughs>
นี่แบบ
แปลงร่างกลับเป็นหุ่นยนต์
ปืนด้วย
เฮ้ย คนเล่น Roblox คนเล่น Roblox ก็ ค่า skill มาแน่ป้องกันคนเล่นเออ
เนี่ย ผมปั๊มได้เลยอ่ะ
โอ้ยมีบินตามมีบินตามมีบินตาม นี่แน่ พี่ทำลายป้อมปืนก่อนพี่ทำลายป้อมปืนก่อนทุกคน อุ้ยมีใครมาตีพี่ข้างหลังแย่แล้ว อุ้ย Roblox Roblox คิดจะสู้กับพี่เหรอ เอื้อ ควันออกแล้วครับควันออกแล้วเฮ้ยมันมันนะเนี่ยเออไล่ยิงกันกลางอากาศก็ได้อ่ะแล้วก็ความเร็วถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ
โอ้ยไม่โดนสั่น
ผมบอกเลยว่าคนเขียนเกมดีมากอ่ะโหมดยานนี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยอ่ะ เขาทำยังไงให้เราบินได้แบบนี้แล้วก็สามารถแบบควบคุมได้สวยงามแบบนี้เนาะ เออไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงนะ
หืมน่าจะสั่นตกแล้วเครื่องตกเครื่องตก
เอาแล้วจะตกแล้วจะตกแล้วนี่ตกไปเลยครับทุกคนเฮ้ยมีคนอยู่บนยานทุกคน
ตาย
จอร์จิจอร์จิมาแอบตียานเราอยู่ เออเราไปบุกยานเขาบ้างทุกคน
เติมเติม
เราใหญ่รอช้า มาแล้ว
ลอยลอยอย่าง
นี่แน่พี่ยิงยานฝั่งนี้แล้วนะ
ไม่แพ้ได้เลย
<laughs> เปลี่ยนร่างเป็นหุ่นยนต์นะทุกคนนะแล้วก็จัดการป้อมปืนก่อน
ผมยิงก็ปืนไม่โดนเลย
อุ้ยใครยิงใครยิงพี่ใครยิงพี่ อุ้ยพี่จะแตกแล้ว พี่ควันออกแล้ว เย้พี่จัดการอ้อ <laughs> เฮ้ยฝั่งเรามีใครมาป๊อกโจมตียานเรา มีคนมาโจมตียานเรา
ไม่มีใครเลย
แตกไปครับโอ้ มีอีกไหมมีอีกไหม เฝ้ายานไว้นะพี่จะไปบุกแล้วนะ ไปแล้วครับ
เกิดปุ๊บตายปั๊บ
มาแล้วปืนยิงโอ้โหนี่คือไล่ยิงกันกลางอากาศได้อย่างเมามันนะทุกคนนะ เรากำลังไล่ยิงน้องธนกรอยู่โอ้โหแต่เขาขับหนีเร็วเก่งมาก
เออเออหน้าจอสั่น เกลียด
<laughs> เฮ้ยพี่โดนพี่ไล่ยิงแล้วธนกรโดนพี่ไล่ยิงแล้ว
พี่แบบไม่โดน
เออเรียบร้อยครับ ยานจะพังโอ้ my god แย่แล้วแย่แล้วยานเราจะพังทุกคนเราต้องยิงยานฝ่ายตรงข้ามด้วย
มีใครช่วยเลย
เฮ้ยมีใครอยู่ปกป้องยานเราบ้างเนี่ย พี่กำลังทำลายยานฝ่ายศัตรูอยู่นะ พี่กำลังจะระเบิดแล้ว เออ เออยานเราเป็นไงบ้างยานฝั่งนู้นควันขึ้นแล้วนะยานฝั่งนู้นควันขึ้นแล้วนะ
ยาน
ต่อเลยดีกว่า
ยาน
โอ้ย
มีสีฟ้าก็ก็
ฝั่งเราก็เละไม่พอกันเฮ้ยอย่ายิงยานตัวเอง น้องนายทำไมยิงยานตัวเอง ยิงศัตรูดิ มาแล้วครับ ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป อุ้ยอุ้ยยิงโดนยานตัวเองก็ได้นะทุกคนต้องระวังด้วยนะ โอ้โห คนนี้ขับเก่งมากเราต้องแปลงร่างเป็นยานตามไปยิง
ไม่ว่า
เออเรียบร้อยครับแตกไป เอาแล้วเรามาบุกยานเขาแล้วเรามาบุกยานเขาแล้ว อุ้ยอุ้ย
เนี่ย ที่อยู่ทีมสีอะไรอ่ะ
ฮะ
ที่อยู่ทีมสีอะไร
พี่อยู่ทีมสีแดง
แดงเหรอ
ใช่
โอ้โหดูว่าเป็นอะไร
ทีมสีน้ำเงินจะแตกแล้ว ยิงเข้าไปครับทุกคนขีดสุดท้ายแล้วขีดสุดท้ายแล้ว เราต้องยิงยานแม่ต้องยิงยานแม่เป็นหลัก แล้วก็ป้องกันยานเราด้วยอย่าให้คนมายิงยานเรา เย้ ชนะอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมันว่ะเฮ้ยพี่ชอบว่ะมันว่ะ ตอนสู้กันกลางอากาศนี่มันโคตรมันเลย มาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะอีกรอบหนึ่งนะเออ
เราที
อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่จะไปให้คะแนนเขาละพี่ว่า แมปนี้ควรจะได้ที่หนึ่งเออแมปนี้ควรจะได้ที่หนึ่งจริงๆปั้นหุ่นก็สวยแล้วก็ยานก็ค่อนข้างสวยครับระบบก็ดีครับโดยเฉพาะไอ้ระบบแปลงร่างเป็นยานแล้วบินได้เนี่ย ให้หกอ่ะอ่ะเต็มสิบให้เท่าไหร่อ่ะเต็มสิบให้เท่าไหร่ เนเน่ให้หก นายให้เก้าเลยนะพี่ก็ให้เก้านะพี่ก็ให้เก้าเออ
เออ
อ่าเดี๋ยวเรารออีกสักคนหนึ่งรออีกสักคนหนึ่งตอนนี้มีห้าคน แบบยี่สิบเพราะว่าพี่เปิดในคอมครับพี่เปิดในคอมพี่เปิดได้สี่สิบคนแต่ว่าพี่เปิดแค่ยี่สิบ
ถ้าในโทรศัพท์เปิดได้แค่
ใช่ถ้าในโทรศัพท์รู้สึกเปิดได้หกสูงสุดนะ
หกคน
พี่จะปกป้องยานครับพี่จะปกป้องยาน
เรากลายเป็นเครื่องบินไปแล้ว
มีคนมาบุกแล้วมีคนมาบุกแล้ว
ล้มเรากลายเป็นเครื่องบินไปแล้ว
ตาย
<laughs> เบอร์สี่กะแปลงร่างเป็นเครื่องบินนะทุกคนนะแล้วก็บินมา สู้กันได้นะ
อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วก็กดเบอร์สี่อีกทีนึงมันจะกลายเป็นหุ่นยนต์ นี
โอ้
่ ใครอยู่นี่ใครจะ นี่แตกไปหนึ่งคนครับแตกไปหนึ่งคน น้องเนเน่นะน้องเนเน่
เน่เน่
คิด
ที่สูงเลยดีกว่า
คิดจะมาบุกยานพี่อย่างนั้นเหรอ พี่จะไม่ยอมให้ใครบุกยานพี่ได้ง่ายๆหรอกพี่จะป้องกันยานนะทุกคนไปบุกยานลำนู้นนะ
เนเน่เป็นเพื่อนเรานะ เราเราคือเพื่อนจุ๊บจุ๊บ
<laughs> จอนจีเหรอจอนจีคิดว่าจะหนีพี่ได้เหรอ จอนจีคิดว่าจะหนีพี่ได้เหรอ
สวัสดีเพื่อน
<laughs> โอ้มันว่ะทุกคนมันมันจอนจีควันขึ้นแล้วจ้าจอนจีควันขึ้นแล้ว
มามามารถ
เอ้ยแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เหรอ
ตายไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
โอ้ได้เลยอ่ะ เต้นไม่เก่ง
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วยามันจะอยู่ไหนวะ
ยานมันอยู่ข้างหน้าคือไปข้างหน้ายานเราจะเจอยานสีฟ้าอยู่อีกลำหนึ่งไปเลย เอส
โอเคเราไปแล้ว
ซี พี
อย่าเอ้ยควันขึ้นแล้ว
<laughs> ควันขึ้นแล้วเหรอ
ควันขึ้นแล้ว
สวัสดีจ้า
ยานตกน้ำเลย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ไม่ เราแค่หวัดดีคนจะมาเว้ย
<laughs> ทำลายยานฝ่ายตรงข้ามให้ได้นะทุกคนนะ
เขาไม่รู้หรอก
พี่จะปกป้องยานเราอยู่ตรงนี้เฮ้ยมีคนแอบซ่อนมาข้างหลังนี่หว่าไม่ทันเห็นโอ้ใครวะเนี่ย
เอ้ยติดติดติดยาตัวเองใช่
ใครลักลอบมาข้างหลัง
ไป
ใครรับก็มาข้างหลังต้องตาย
ต้องเอาดาบฟันเอาดาบฟันซะเลย
โอ้ย
โอ้โหเนเน่เนเน่แอบมาข้างหลังครับ
แล้วมีคนนึงป่ะ
โอ้ยมาอีกแล้วทุกคนฝั่งนู้นบุกเราใหญ่เลยตอนนี้
แต่เราก็ยังไม่ติดใจ
ปกป้องยานไว้ให้ได้
พี่แบบไม่โหลด
มันมาแล้วมันไปแล้วโอ้ยแหลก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 โอ้ย
<laughs>
พี่ผมไม่แหลกแต่แต่แบบแต่แบบไม่โหลดอ่ะ
ตายแล้วใช่ไหมโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยโอ้ย
เอา ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
แบบไม่โหลด
โอ้โหแย่เลยคนที่แมปไม่โหลดบางทีเน็ตพี่ไม่ค่อยแรงก็ต้องขออภัยด้วย
เด็ก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่จะทำลาย
เออตกนะ
เออทำลายไปหนึ่งคน
เออ
ไม่ตอนที่มันมี
แย่จังเลยแบบ
โอ้โหนี่บินจากข้างบนเหรอคิดว่าอยู่ข้างบนแล้วจะรอดเหรอ
เฮ้ยเครื่องเราสีดำแล้ว สีดำ
ฮะ คิดว่าอยู่ข้างบนแล้วจะรอดเหรอ
ยางเป็นสีดำแล้ว โอเคสีแดง
ควันออกแล้วควันออกแล้ว
สีฟ้าตรงนู้น่
นี ที่เยี่ยมที่เยี่ยม
ไม่เล่นแล้วโอ้จะปี
<laughs>
เดียวเลยอ่ะ โอ้
ตายแล้วสิ
บุกบุกยานลำนู้นเลยทุกคนบุกยานลำนู้นเลย
ได้เลย
ยิ
ไอ้มีมันมามียานมียานลำหนึ่งมาอันนี้เลย
ง
พี่ผมยิงจากด้านล่างได้มันมีคนรู้ตัวด้วย
นี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่
อุ้ยอุ้ย
นี่นี่
อุ้ยมีคนมีคนปกป้องยานอยู่
โอ้ยเดี๋ยว
เอาใครนี่ใครนี่
มา หนีหนี
<laughs>
หนี คือคือเพื่อนเรามันใครนะไอ้คนเนี้ยใครวะ เนาะ
เอ้ยยานสีฟ้าจะระเบิดแล้วนะยานสีฟ้าจะระเบิดแล้วนะ
แบบไม่โหลด
วะ
พี่เอาเลยเอาให้ระเบิดเลยผมไป
บุกบุกมีคนบอกว่าบุกบุก
<laughs>
อี
เย้
ไปแล้วไปอยู่แล้ว
เวลาระเบิดมันกลายเป็นทรายด้วยนะเออโคตรเท่เลยโอเคขอบคุณทุกคนมากสนุกมากวันนี้บ๊ายบายจ้าไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
เออ บ๊ายบาย
<laughs>
คือเราไปยิงอ่ะ
ลองไปโหลดดูได้นะลองไปโหลดดูได้ map ยานอวกาศ เฮ้ย map map นี้ดีจริงครับทุกคน map นี้ดีจริงนะเพราะฉะนั้นเราต้องมาให้รางวัลเขาหน่อยครับก่อนอื่นก็ login ก่อนนะทุกคน login ตรงนี้ครับเออเข้ามาที่เว็บของ Mini World นี่แหละแล้วคลิกมาที่โหมด Mini World Got Talent นะทุกคนนะด้านบนนะครับจะมี Submission Gallery อยู่นะครับแบบนี้นะครับคลิกเข้ามาเนาะเราคลิกไปที่แถบมินิเกมตรงนี้นะครับนี่แล้วก็เลือก All Submission ตรงนี้ก็ได้นะ เอ่อผมแนะนำเลยนะ map นี้ครับ เนี่ย map ยานอวกาศครับชื่อ Star Rebellion เวอร์ชันหนึ่ง Beta นะทุกคนนะให้รางวัลหน่อยครับให้ดาวหน่อยนะถือว่าเยี่ยมมากเลยนะ map นี้นะสุดยอดมากนะครับส่วนใครที่ชอบ map รถแข่งของเรานะนี่ครับกลับบ้านเก่าฟอร์มูล่านะเอออย่าลืมมากดดาวให้รางวัลแบบนี้ด้วยนะครับเออขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ไว้เจอกันครับ